ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ปัญหาโลกแตกนี้จะหมดไปเมื่อมาพบกับที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะฮะพี่ๆทุกคนครับ คลิปนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมอันเผาลอยนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับถามว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นปัญหาโลกแตก เพราะว่าคำถามนี้มันยังไม่มีการแก้ไขให้มันกระจ่าง นั่นคือเกี่ยวกับตัวรถตู้ commuter นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง YouTube ของโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะฮะอันเอามาให้ดู สอง คันนะครับ แต่ไม่ได้มีแค่ สอง คันนี้ แต่สามารถเอามาให้ดูในคลิปนี้ สอง คันก่อนได้นะครับ ก็เอามาทั้งคู่เลยก็แล้วกัน งั้นจะเป็นตัวเกียร์ออโต้ทั้งคู่เลย คราวนี้เนี่ย commuter เนี่ยนะฮะการเลือกซื้อรถในราคาเกินครึ่งล้านเนี่ยต้องมีอะไรบ้างครับ ต้องมีความมั่นใจ โครงสร้างรถต้องสวย คุณภาพรถต้องดี มีการรับประกันหลังการขาย ไมล์แท้ และสามารถตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์โตต้าได้ทั่วประเทศ รถพวกนี้คือรถใหญ่ครับ และจะให้มันครบวงจรจริงๆเนี่ย และจบภายในที่นี้ที่เดียวเนี่ย สิ่งหนึ่งถ้าเกิดอย่างมีเครดิตไม่พอ ไม่สามารถทำได้นะครับ นั่นคือการจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลือง เพราะนั้นอย่างตรงนี้เนี่ยธนาคารมันจะมารองรับสำหรับคนที่จัดไฟแนนซ์ป้ายเหลือง นั่นคือในเฉพาะบางสถานที่เท่านั้นนะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างเราไม่มีฝีมือจริง เราไม่มีประสบการณ์จริง เราทำแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าให้กับพี่ๆทุกท่านไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวจะพามาดูคันทางด้านนี้ก่อน เราจะไล่ดูกันไปสองคันนะฮะ ตอนนี้เนี่ย commuter ที่โชว์รูมเรานะครับจะมีทั้งเกียร์ออโต้และก็จะมีเป็นตัวเกียร์ธรรมดา แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่การชอบ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยตัวรถที่เราได้มีการนำเข้ามา ส่วนมากจะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ ขาวเนี่ยถามว่ามีไหม มี แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวรถที่มีการใช้งานมาเยอะ อันเลยไม่ได้มีการซื้อเข้ามาเพื่อมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้เลือกกันเป็นเจ้าของต่อนะครับ อย่างถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี เราตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรี ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้น และสำหรับตัวภายในตรงนี้ถือว่าเป็นหลักเลยนะฮะ อย่างคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเกียร์ออโต้ มันจะมีหมุนเปลี่ยนสลับกันไป มีทั้งเกียร์ออโต้เบาะหนัง เกียร์ออโต้เบาะผ้า เกียร์ธรรมดาเบาะหนัง เกียร์ธรรมดาเบาะผ้านะครับ อย่างคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้และก็มีการเปลี่ยนเครื่องเล่นมาเป็นจอ touch screen แอร์เย็นเพลงเพราะแอร์ลงแอร์ลาวทุกตำแหน่งใช้งานได้ตามปกตินะฮะ ถ้าเกิดอย่างใน step การวางเบาะนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็น สาม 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 และ สาม เท่ากับว่าคันนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังใหญ่ สาม แถว สิบสอง ที่นั่งนะครับ เพราะนั้นมันจดลงเล่มอะไรอย่างพวกนี้คือถูกต้องตามกฎหมายเลย ตรวจตอองตออะไรพวกนี้คือสบายนะฮะ ถ้าเกิดเราหารถเนี่ย นะครับ commuter อยู่เนี่ยพวกนี้คือเป็นรถที่น่าซื้อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพภายในสะอาดไม่มีกลิ่นฉี่หนูไม่มีกลิ่นเหม็นอับเพดงเพดานทุกอย่างคือสวยหมดนะครับแอร์ก็จะเป็นตัวของเดิมถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าคันไหนมีติดตั้งหรือมีการเปลี่ยนมาเป็นแอร์ไมโครบัสอันจะบอกรายละเอียดในคลิปนั้นแต่ถ้าเกิดอันไม่ได้บอกแสดงว่าตัว commuter คันนั้นก็คือจะเป็นแอร์แบบธรรมดานะครับส่วนถ้าเกิดตัวบานกระจกซ้ายขวาข้างหน้าจะมีเป็นตัวที่บังแดดติดตั้งมาให้นะครับโอ้ขออภัยนะฮะทุกบานนะครับบานหลังมีไหมอันนี้เราสามารถเปิดดูได้ ฝาทงฝาท้ายทุกอย่างเดิมฮะชงโชคก็จะเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับการแบ่งตำแหน่งของตัวเบาะเนี่ยมันสามารถที่จะพับเก็บได้ถ้าเกิดเป็นในแถวสุดท้ายนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติที่เราเคยเห็นกันเนี่ยมันจะเป็นการยึดติดกับตัวพื้นรถแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวยึดและสามารถใส่สลักไว้พับเก็บเบาะเหมือนเป็นตัวพวก Fortuner Innova เพราะว่าถ้าเกิดแบบนี้เขาก็จะเรียกกันว่าเป็นตัวเบาะแขวนนะครับเบาะหนังเนี่ย เบาะหนังเนี่ยนะฮะพี่ๆครับเชื่อไหมว่า commuter เบาะหนังเนี่ยถ้าเกิดการใช้งานตัวรถเนี่ยมีการใช้งานเยอะ นะครับภายในเนี่ยมันจะเกิดอาการที่เขาเรียกว่าการช้ำช้ำเป็นอย่างมากเลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดอันบอกกับพี่ๆทุกท่านอย่างใน คำพูดประมาณนี้พี่ๆจะเข้าใจกันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นในแนวอันเนี่ยสามารถเอาในแนวอันแบบนี้ไปประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองได้สำหรับคนที่กำลังจะซื้อ commuter มือสองอยู่สักคันหนึ่งอันจะดูจากด้านนอกเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่อันจะมาเน้นจากตัวด้านในเนี่ยเยอะนิดหนึ่งถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอันเปิดฝาท้ายมาอันเปิดประตูมาอันเข้าไปนั่งอยู่ข้างในอันเหม็นกลิ่นอับเนี่ยอันจะไม่ซื้อเลยอันจะไม่ขายเลยอันนี้อันกล้าพูดได้ทันทีเพราะว่าถึงมันจะล้างทำความสะอาดยังไงก็แล้วแต่แต่ภายในไม่ว่าจะเป็นใต้พื้นหรือว่าอยู่บนเพดานมันมีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอันจะไม่มีทางที่จะซื้อเข้ามาทันทีส่วนโครงสร้างเนี่ยมันดูกันได้แต่ถ้าเกิดอย่างภายในเนี่ยขอแบบไม่มีกลิ่นนะฮะเอาแบบดีๆหน่อยเบาะสวยๆหน่อยเบาะอาจจะมีรอยยงรอยยับบ้างอันนี้เอามาทำใหม่ได้นะครับแล้วก็เก็บความสวยงามนะฮะตัวรถรอบคันก็ทุกอย่างให้เรียบร้อยทั้งหมดเสาทุกเสาก็จะเป็นของเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยมันซื้อได้ครับ มันมั่นใจในการเลือกซื้อได้อย่างบางคันมีที่ทุบกระจกฉุกเฉินถังกงถังแก๊สติดกับตัวรถมาให้อันมีให้ครบหมด เพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะเราขายเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาแค่คันนี้หรือว่ามาคู่นี้เราขายมาเป็นหลายคันแล้ว เพราะนั้นเนี่ยอันสามารถที่จะเอาประสบการณ์ก่อนหน้านี้มาพัฒนาเพื่อที่จะเอามารีวิวให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันในคลิปนั้นๆได้อย่างสบายใจนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างคันนี้ล่ะเดี๋ยวเปิดดูคันนี้นิดนึงดูจากทางด้านท้ายไปเลยตัวนี้เบาะสวยอ่านี่ นะฮะเบาะสวยมากนะครับ คือมันจะเป็นในโทนของสีสีเบรดนะ ตัวเบาะแล้วก็ ด้านซ้ายด้านขวาก็คือจะเป็นตัวกาบข้างนะครับ พื้นนี่ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะ มีติดตั้งลำโพงเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แอร์ทุกตำแหน่งก็คือเย็นนะฮะทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยเราได้มีการซื้อ หรือว่าได้มีการรับ commuter ไปแล้ว สามารถเอาไปเปลี่ยนในจุดอื่นๆ เพิ่มเติมอะไรอย่างพวกนี้คือได้เลย แต่จุดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ตรงนี้เนี่ยเราต้องพูด นั่นคือถ้าเกิดอย่างตอนแรกเนี่ยมันมีแบบที่ดีมาให้เลือกอยู่แล้ว มันก็ควรที่จะต้องเป็นแบบที่ดีแบบนี้ ส่วนถ้าเกิดอย่างอื่นเราอยากไปใส่อะไรเพิ่มเติมในอนาคตมันทำได้อยู่แล้วแน่นอนนะฮะการซื้อรถเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเอารถมาแล้วขายรีวิวรถขายรีวิวทุกอย่างจบ มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่แค่ในจุดหนึ่งเดียวเท่านั้น ถามว่าจุดตรงนี้คือจุดอะไร เป็นจุดที่ว่ารถอยู่กับใคร และรถที่อยู่กับคนนั้นเขาจะทำหรือเปล่า นี่คือจุดที่สำคัญไง เพราะนั้นอย่างของอันเนี่ย อันทำหมดทุกอย่าง อันพูดหมดทุกอย่าง อันบอกหมดทุกอย่าง อันขายตัวรถทุกประเภท แต่มันไม่ได้เน้นในเรื่องตัวการขายอย่างเดียว อันขายรถ อันรีวิวรถ เหมือนกับอันได้รู้จักกับตัวรถ และก็พามาแนะนำให้กับพี่ๆที่กำลังจะซื้อรถได้ทำความรู้จักกันอีกทีหนึ่ง สองคันนี้นะฮะ เบาะคันนี้ก็สวย เบาะคันนู้นก็สวย เป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดถามว่า สิ่งที่สามารถจะให้ได้กับการซื้อรถยนต์มือสอง กับการซื้อ commuter ที่ปฏิพัทธ์ออโต้นั่นคือตัวดอกเบี้ยครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าออกรถในเดือนนี้เข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า จบเลย จบเลยฮะ นี่คือจบแล้วแน่นอน เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเยอะมาก อันไม่ได้มีแค่สองคันนี้ อันมีให้เลือกเป็นห้าสิบกว่าคัน เพราะนั้นมันจะไม่เกิดการจองซ้อนกันแน่นอนครับ มีรถให้ส่งมอบทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน ทั้งปี เพราะนั้นถ้าเกิดสนใจเนี่ย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ และถ้าเกิดบอกว่าดูคลิปใหม่มา แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง commuter สองคันนี้จองแค่ร้อยเดียวพอ และก็สามารถจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้ ใครชอบใครถูกใจหรืออยากซื้อรถกันนะครับ สามารถโทรมาได้เลย และสำหรับคุณลูกค้าต่างจังหวัดทิ้งท้าย มีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านฟรีไม่มีค่าดำเนินการ น้ำมันอันเติมไม่เต็มถัง ภาษีพรบอันจัดการต่อให้เป็นปีหน้าให้ ครบถ้วนชัดเจน มั่นใจ และไว้ใจในการเลือกซื้อได้ commuter ปัญหาโลกแตกแบบนี้จบแล้วฮะ เพราะนั้นคำตอบคือซื้อที่ไหนต้องซื้อกับที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นและซื้อการเพลารอยเท่านั้น และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง